พรหมเนี่ยเป็นเทวดาชั้นนี้เท่านั้นนี่พรหมกายิกา ในบาลีใช้คำว่าพรหมนี่มีแค่ชั้นนี้ เป็นเทวดาที่สูงกว่าชั้นกามภพ แต่เป็นเทวดาชั้นที่ต่ำที่สุดในเทวดาในกลุ่มรูปภพ นี่เป็นรูปภพ นี่เป็นอรูปภพพวกนี้ปล่อยวางรูปได้ แต่ปล่อยวางได้ชั่วคราวนั่นแหละ พวกนี้อายุอากาสานี่อายุสองหมื่นกัป พวกวิญญาสี่หมื่นกัปอากินหกหมื่นกัป กัปหนึ่งนานขนาดไหนผู้เจ้าบอกว่าภูเขาหินแท่งทึบเนี่ยยาวโยชน์หนึ่งกว้างโยชน์สูงโยชน์ทุกหนึ่งร้อยปีบุรุษนี่ เอาผ้ามาลูบไปทีหนึ่งลูบภูเขาหินแท่งทึบไป ทำอย่างนี้ทุกร้อยปีจนภูเขาหินแท่งทึบราบเรียบ ผู้เจ้าบอกยังไม่ถึงกัปดีเลยเกือบเกือบแล้ว ไอ้พวกนี้อายุสองหมื่นกัปมันจะอยู่กันลืมขนาดไหน ดังนั้นเทวดาที่ไปเกิดในชั้นนี้เป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวมาก ไม่ใช่โอกาสในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์พวกนี้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่ได้ อายุยาวเกินมันไม่เห็นอนิจจังความเสื่อม พวกพรหมที่เราเรียกเนี่ยก็แค่นี้อยู่แค่นี้พรหมกายิกา พวกได้ปฐมฌาน ถัดขึ้นมาเนี่ยผู้เจ้าไม่เรียกพรหมละ พระไตรปิฎกภาษาไทยไปใส่กันเองใส่คำว่าพรหมเองในบาลีไม่มี นะ ดังนั้นเราเช็คบาลีทั้งหมด บาลีจะใช้คำว่าอาภัสระเฉยๆ สุภกินหะเวหภละเนี่ย ดังนั้นเทวดา พวกนี้เวลาโยมนั่งสมาธิ โยมได้ฌานที่หนึ่งโยมไปเกิดชั้นนี้ฌานที่สองไปเกิดชั้นนี้ฌานที่สามไปเกิดชั้นนี้ฌานที่สี่ไปเกิดชั้นนี้ ชั้นนี้อายุหนึ่งกัปชั้นนี้อายุสองกัปชั้นสามอายุสี่กัป ชั้นสี่อายุเท่าไหร่ ห้าร้อยกัปกระโดดเลย ฌานสี่ได้ยากนะ เทวดาพวกนี้ทั้งหมดมีทั้งปุถุชนและอริยบุคคล จะมีเทวดาชั้นเดียวที่มีแต่อริยบุคคลไม่มีปุถุชนคือเทวดาพวกนี้สุทธาวาส เทวดาพวกสุทธาวาส สี่ชั้นแรกอวิหาอาตปาสุทัสสาสุทัสสี สี่ชั้นแรกก็คือพวกได้ฌานหนึ่งสองสามสี่ แล้วเห็นการเกิดดับ จะมาเกิดตรงนี้ รอปรินิพพาน อายุยืนยาวข้ามผู้เจ้าเหมือนกันเป็นกับๆเลย ผู้เจ้ามาเกิดองค์แล้วองค์เล่าไม่ตายสักที นะรอตายถึงจะปรินิพพาน นะ อากนิฏฐา พวกนี้ก็เป็นสุทธาวาสชั้นที่ห้า พวกนี้คือพวกที่ละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้แต่อินทรีย์อ่อนกว่าเขาเพื่อน เพราะพวกที่ละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้เนี่ย ถ้าไม่เป็นอรหันต์ในปัจจุบันก็เป็นอรหันต์ในกาลแห่งมรณะ ถ้าไม่เป็นอรหันต์ในกาลแห่งมรณะจะเป็นอรหันต์ในช่วงระหว่างเรียกว่าอันตราปรินิพพายี ช่วงระหว่างกำลังจะไปได้ภพใหม่ปุ๊บปรินิพพาน อีกพวกหนึ่งเป็นอุปาหัจจปรินิพพายีคือไปได้ภพใหม่แต่ปุ๊บปรินิพพานเลย อีกพวกหนึ่งเป็นพวกไม่ต้องใช้ความเพียรอ่าเป็นพวกอสังขาระนะอสังขาระพวกไม่ต้องใช้การปรุงแต่ง